สวัสดีครับ ก็ ออกมาจากแปลงอ้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาขาย น้ำอ้อยนะครับ ที่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ ตลาดชุมชน ห่างจากบ้านพักผม ไม่ถึง200 เมตรนะครับ ตลาด จริงๆเดินมาก็ได้นะ แต่ว่าถือของไม่ได้ก็ต้องใส่รถมาอยู่ดีนะครับ ครับนี่ ขวด20ไม่ออกแล้ว ออกแต่ขวดละ10ออกไป10กว่าขวด ได้100 กว่าบาทแล้ว
มึงกลับมาแล้วกูแจ้งตำรวจจับกล้องแน่นั่น
<laughs> เสียงยาย <laughs> คุยกัน บอกแล้วกาแฟมันดีดนะฮะ กินแก้วเดียวอยู่ได้ทั้งวัน กินข้าวไปจานเดียวเอง เอสเปรสโซ่ดีดทั้งวันเลย ข้าวหนึ่งจานกับกล้วยหนึ่งลูกนะครับ เรียกเป็นลูกเนาะหนึ่งลูก โอ้กาแฟเจ้านี้ดีดจริงๆ ดีดทั้งวันเลย บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มันจะมีร้านซูชิ อยู่ตรงนู้น ร้านไส้กรอกปิ้ง ร้านอะไร ของทานเล่นอยู่ตรงฝั่งตรงนู้น เด็กจะเยอะนะครับ เด็กจะเยอะ เด็กจะชอบกิน จะมีร้านเคฟ ร้านเคฟอยู่ตรงนู้น วันนี้เหมือนเป็นเงียบๆยังไงไม่รู้ เป็นเงียบๆเหงาๆเนี่ยดูมอไซค์จอดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มอไซค์จอดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฝั่งนี้ก็เป็นโล่งๆนะครับ เป็นโล่งๆ นี่ เดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ บางวันมันก็จะมีคนบางวันก็จะไม่มี โอ้ หลาย น่าจะ2 สัปดาห์กว่าแล้วมั้งเนี่ย ที่ผมไม่ได้มาเลยนะ น่าจะ2 สัปดาห์กว่า ผมไม่ได้มาเลย ไม่ได้มาขายเลย คนมาซื้อก็ถามว่าเอาไปไหนมาบอก <laughs> ทำธุระหลายอย่างก็เลยยังไม่ได้มาขาย ให้ชมบรรยากาศก็ผม อันนี้คือจ็อบ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้กลับบ้านสักประมาณสัก เอาสัก 6:30แล้วกัน 6:30เดี๋ยวไปเตรียมอ้อย เดี๋ยวไปเตรียมอ้อยต่อฮะ เตรียมอ้อยสำหรับพรุ่งนี้ไปพลทองนะครับ ประมาณนี้ก่อนวันนี้ อ๋อคนโพชัย ถ้าไม่ใช่ตลาดนัดเนี่ย กินน้ำอ้อยน้อยลงน้อยลงทุกวันเลยยอดขายน้อยลงน้อยลง ว้า <coughs> มาเช้าก็มีขายส่งให้ ป้าสุนนะร้านค้า ไป ผมส่งขวดละ7 บาทนะครับส่งขวดละ7 บาท พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดนัดโพนทองนะครับ เจอกันที่ตลาดนัดโพนทอง น่าจะเป็นวันที่ดีเพราะโพนทองคนมีกำลังซื้อเยอะ ที่ผมเคยบอกนะว่า ตำแหน่งงานนะตำแหน่งงานที่โพนทองค่อนข้างเยอะนะครับ การจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดี คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนบ่อย พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ได้ประมาณนี้ เจอกันนะครับสวัสดีครับ